โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปเล่นเกม Melon Playground นี่ฮะ นี่ครับเป็นเกม Melon Playground <coughs> ซึ่งผมมีค่อนข้างหลายตัวละครนะครับ วันนี้นะผมจะมาสอนทำ G Man เวอร์ชันเป็นๆนะครับ <coughs> ใครอยากอยากได้ก็มาสอบถามดูได้เลยนะครับ ก็ ลองสร้างตามผมไปเลยนะครับ ผมมีสูตรวิธีการทำง่ายๆเลยครับ แบบ คุณไม่ต้องไปเสียตังค์ โหลดในแอปนะครับ อย่างแรกนะครับคืออ่ะ เกมมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ผมลบออกก่อน <coughs> ทุกคนอาจจะรู้นะครับว่าสิ่งของมาจากไหนก็ ให้เกิดมาที่สี่เหลี่ยม แล้วก็ตอนแรกใช่ไหมตอนที่เรากดมา อืมเป็นรูปสี่เหลี่ยมมันจะเป็นรูปคน เลื่อนมาท้ายสุดเลยก็ นี่ครับเลือกอันที่สุดของของท้ายๆที่เป็นรูปกล่อง เลื่อนไอ้ธงขาวนี่มาข้างล่างนะครับ <coughs> นะครับ ก็เอาสีอะไรมาก็ได้นะครับแต่ G man ผมจะใช้เป็นสีนี้ใครจะลองใช้ตามผม ก็ลองใช้เลยนะครับอย่างแรกนี่คือเราก็มากดปิดตรงสองขีดนี้ก่อน แล้วก็กดฟรีซ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง นี่ครับจะออกมาเราสั่นไม่ได้แล้ว <coughs> นี่ครับเดี๋ยว ผม จะปรับขนาดให้สูง ให้มันแบบสูงๆนะครับอ่ะสูงประมาณนี้ พอแล้ว เราก็จะมาทำอีกอันหนึ่งเช่น เดิมนะครับ แต่คือในขั้นตอนนี้นะครับผมจะปรับความยาวอ่ะลืมบอกความยาวนะครับว่าทำยังไง ให้คุณกดไปตรงนี้สองครั้งนะครับเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ <coughs> อย่างแรกให้เรากดฟีดก่อนตอนแรกตอนที่เรายังไม่ฟีดใช่ไหมเป็นคำว่าฟีดพอฟีดปุ๊บใช่ไหม มันจะเป็นคำว่า unfreeze อืม เริ่มมาล่างสุดนี่ครับคำนี้ แล้ว เลื่อนมาแล้วก็เลื่อนมาข้างหน้าหน่อย สำหรับตัวนี้นะครับผมจะเลื่อนมาหน้าหน่อย อ่าสวย อืม คลิปนี้นะฮะ แป๊บนึงนะ เนี่ย อืม เนี่ย เราก็ทำประมาณนี้ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะฮะ แต่เราก็มาสอนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะ ลงคลิปประมาณ เช้าๆนะครับ สักบ่ายใครไปดูได้เลย อาจจะอาจจะมีแบบช้าบ้างนะครับ ก็ ขออภัยนะครับ นี่ครับใครไม่ได้ฟีดก็มาฟีดข้างนอกได้นะครับ มันไม่หล่น สังเกตเห็นได้ว่า <coughs> ผมจะปรับขนาดเลเวลก่อน ซึ่งขั้นตอนนี้นะฮะ ต้องอ่าใครจะทำตามผมก็ทำได้เลย เมื่อกี้เสียงรถมานะครับ แล้วรถเราอยู่ตรงนี้ นี่ครับเป็น ป้ายข้างล่างไม่ใช่เลเซอร์นะ แต่ไม่ต้องยาวมาก เลื่อนมานิดนึง เราก็จะปรับด้านบนนะครับให้มันเท่ากัน <coughs> นี่ครับ ตรงนี้ปรับให้มันไม่เหลือริ้วรอยนะครับ ต่อไปปุ่มกดชักโครกผมจะเอาไปสีขาวๆนะครับ นี่ครับ ปรับขนาดด้านล่างเล็กๆ <coughs> ส่วนอันนี้ผมปิดไว้นะครับ ตอนแรกเป็นสองขีดเนาะเหลือนี้ปกติแล้ว จะลงมานิดนึง นี่ครับปุ่มกดชักโครก ต่อไปเป็นส่วนหูนะครับ ส่วนหัว อืม นี่ฮะ ก็จะเป็นแบบหัวเขียวนะครับ <coughs> อย่างแรกนะครับผมจะมาผ่าคอตัวเมลอนนี้ก่อนเลย ตัดคอยังไงก็ได้นะครับ เอออันนี้เป็นโฆษณานะ ผมลองอย่างนี้ก่อนเดี๋ยว นี่นะครับ มันเป็นโฆษณานะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ อืม โอเคเราได้แล้ว ได้คอมหนึ่งอันแล้วใช่ไหม อ่าเดี๋ยวส่วนนี้เราค่อยทำเนาะ ส่วนที่เหลือเราก็ทุบกับพื้นแรงๆนะครับ ให้มันหายไป อืม <coughs> นี่ครับ เออเหลือแต่คอแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาฟิตตรงนี้ก่อนเลย แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับ อืม <coughs> ผมจะทำอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือใครจะทำตามผมก็ทำได้เลยนะครับ คือผมจะลบอันเก่าออก เออ เอาหัวมาต่อใส่เท่ากัน แล้วเราก็ไม่ได้ก๊อปปี้นะ กลับมาที่การดึงตัว เสร็จแล้วใช่ไหมถ้าเกิดคอมันหลุด แล้วก็ต่อคอ เพราะว่าขั้นตอนนี้มันยาก อ่าขั้นตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะกดฟรีตรงนี้ ผมจะปรับให้มันตรงนะครับ ปรับขึ้นมาหน่อย นี่ครับผมจะกดอีกรอบ <coughs> แล้วเราก็จะมาใส่ยาฟื้นฟู นี่ครับใครอยากได้ปืนก็เอาปืนไปใส่ข้างใน ผมจะเลือกเป็นปืนไฟครับ ตั้งแต่ผมทำมานะครับผมแค่แบบแตกต่างปืน แล้วก็เดี๋ยวใส่ทรงใส่เส้น ตรงนี้จะแบบโหดๆหน่อยนะครับ ในการที่แบบ อืม นี่ครับใครใครอยากจะปรับทำเชือกนะครับ ก็มากดด้านข้างนี้นะครับ กดตรงปุ่มรูปสามอันนะครับ เชือกมันจะเป็นเส้นๆแบบนี้ครับ อืม แล้วก็มันจะมาปรับขนาดที่ตั้งใหญ่ก่อน ใครไม่เข้าใจก็ย้อนดูคลิปผมได้เลยนะครับ แต่คือคลิปเนี่ยผมสอนแบบละเอียด ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากได้ Skibidi Toilet แต่ต้อง เอ่อ เสียตังค์นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แนะนำวิธีนั้นนะครับ ให้เราอ่ะใช้วิธีนี้ เป็นวิธีที่ดี นี่ครับก็คือเราก็จะแบบเหมือนกับทำโยงเส้นเลยนะครับ เพื่อแบบความสมจริง อันนี้เราไม่ต้องเสียตังค์นะครับ เราก็ทำแบบ ออกแบบเป็นเรื่องของเราอะนะครับ แต่ว่า ผมไม่แนะนำนะครับให้ทุกคนน่ะอ่าฟีดทุก ทุกร่างกายนะครับ มันก็จะเป็นสิ่งดี แต่ถ้าเกิดผมไม่แนะนำนะครับ ให้ ผมไม่แนะนำให้ทำอันนี้นะครับ ก็คือปลดล็อกฟีดหรือว่า ให้ตัวมันขยับได้ <coughs> อันนั้นมันเป็นแบบตัว เอ ไอ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผม จะมาลอง ทำดูนะฮะ เปิด นี่ครับ เปิดปืนไฟ อืม อันนี้มันโฆษณานะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำคลิปดีๆนะครับ นี่ฮะ ทดสอบคน อ่า <coughs> ก็สอนทำเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย